โอเคนะครับทุกคนก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เนาะผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ หาบัตร Truemoney Wallet กันแบบฟรีๆอีกแล้วนะครับ กับแอปเกมที่มีชื่อว่า Happy Dummy นั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้เนาะเกม Happy Dummy นะครับเขาก็ได้ทำการอัปเดตกิจกรรมใหม่มาต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันเนาะว่ากิจกรรมที่เขาได้ทำการอัปเดตมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอ่าแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักกับเกม Happy Dummy นะครับ เกม Happy Dummy เนี่ยเป็นเกมที่ให้เรานะครับผมเล่นอ่าพวกกิจกรรมไพ่นะครับบนมือถือเนาะก็เกมเกมนี้เนี่ยจะสามารถเก็บสะสมคอยนะครับไปแลกเป็นของรางวัลได้นะครับ ก็ของรางวัลของเกมเกมนี้เนี่ยก็จะมีบัตร True Money นะครับอ่าค่าโทรนะครับหรือว่าจะเป็นพวกโทรศัพท์เราก็สามารถแลกได้เนาะก็อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับการเก็บแต้มของแต่ละคนนะครับทีนี้เราจะมาพูดถึงกิจกรรมที่เขาได้ทำการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเราก็จะกดไปที่รูปถ้วยรางวัลตรงนี้นะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยเขาก็ได้จัดขึ้นนะครับ ก็จะมีกิจกรรมอยู่ ห้า หมวดหลักๆนะครับเรามาดูหมวดแรกกันก่อนนะครับ รางวัลพิเศษเนาะ หมวดนี้นะครับจะเป็นหมวดที่เขาจะทำการแจกเป็นเหมือนแบบกล่องสมบัติแบบนี้นะครับ ให้เรากดรับเนาะก็จะมีแจกเนี่ยนะครับเขาจะเขียนช่วงเวลาไว้นะครับตรงนี้เนี่ยก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เล่นในกิจกรรมนะครับ ก็จะได้รับไปเนาะก็จะมีแจกเป็นคอยนะครับ หนึ่งพัน คอยนะครับแปดร้อย คอย ห้าร้อย คอย หกร้อย คอย อะไรประมาณนี้เนาะซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ย ก็จากที่อ่านดูนะครับ ก็น่าจะจัดขึ้นประมาณวันที่ สิบแปด เดือน แปด นั่นเองนะครับผม อ่าแล้วก็กิจกรรมอันที่สองนะครับ จะเป็นกิจกรรมจากการเล่นไพ่เนาะซึ่งการเล่นไพ่เนี่ยถ้าเราได้เอ่อได้แต้มหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะได้รับของรางวัลตามนี้เนาะซึ่งของรางวัลจากทางด้านบนเนี่ยจะได้รับแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ถ้าเล่นอันข้างล่างเนาะถ้าได้น็อกมืดน็อกสีเนี่ยก็จะได้รับ รับได้หลายครั้งนะครับ ก็รางวัลจะแบ่งออกเป็นสองหมวดหมู่นะครับอ่าซึ่งกิจกรรมอันนี้ก็จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับ ไปจนถึงวันที่ สิบแปด เลยนะครับอ่ะอันที่สามนะครับจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอ่าคนที่ต้องการเติมเงินเนาะก็การเติมเงินเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมเป็นเหมือนแบบส่วนลดด้วยนะครับ ส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าใครที่เติมเงินในช่วงระยะเวลากิจกรรมนี้เนี่ยเราก็จะคุ้มมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้รับ ส่วนลดนะครับผม อ่านะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมจัดอันดับนะครับ จัดอันดับอันแรกเนี่ยจะเป็นจัดอันดับการเติมเงินนะครับ ก็ถ้าใครที่เติมเงินติดท็อปเนี่ยเราก็จะได้รับเนี่ยนะครับเป็นโทรศัพท์มือถือเนาะอย่างเมื่อกี้นี้นะครับที่ผมได้ทำการเปิดให้ดูนะครับอ่านี่เลยนะครับอ่าอันดับหนึ่งเนี่ยก็จะได้รับเป็น Oppo เอ ห้าสิบสี่ นะครับ อันดับที่สอง อันดับที่สามเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลตามนี้เลยนะครับ ก็ในช่วงกิจกรรมนี้เนี่ยถ้าใครที่เติมเงินเยอะนะครับ ก็จะได้รับของรางวัลนะครับ แต่จะต้องติดท็อปสามอันดับแรกเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมการเล่นไพ่นะครับ ในช่วงกิจกรรมตอนนี้เนี่ยก็จะได้รับมือถือเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าใครที่เล่นติดท็อปหนึ่ง สอง สามเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลนะครับ แล้วก็จะมีเป็นกิจกรรมจัดอันดับการเชิญเพื่อนนะครับ อันนี้ก็จะได้รับของรางวัลอีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะได้รับเป็นโทรศัพท์มือถือเนาะ ก็ในช่วงนี้เนี่ยถ้าใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนสายเติมเงินหรือว่าสายเล่นเกมก็สามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับผมอืมแล้วก็รางวัลใหญ่ของกิจกรรมในช่วงนี้เนาะก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ เป็น แจก iPhone สิบเอ็ด นะครับสำหรับคนที่มาแข่งขันทัวร์นาเมนต์เนาะก็ทัวร์นาเมนต์อันนี้เนี่ยก็จะต้องใช้เพชรในการลงทะเบียนนะครับจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบเพชรนะครับก็จะเห็นว่ามีคนลงทะเบียนแข่งขันเนี่ยเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าของรางวัลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมูลค่าสูงนะครับเราสามารถกดดูรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับสำหรับคนที่เล่นได้รางวัลที่หนึ่งนะครับเราก็จะได้รับ iPhone สิบเอ็ด ไปทันทีเลยนะครับลำดับที่สองลำดับที่สามไปจนถึงลำดับที่หนึ่งร้อยเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลตามรายละเอียดนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนาะที่ อยากจะหา coin นะครับไปแลกเป็นพวกบัตร True Money นะครับอ่าผมแนะนำนะครับให้เล่น ในหมวดนี้เลยนะครับคนครบเริ่มเกมนะครับเรากดเข้ามาเนาะ อ่าอันที่ผมจะแนะนำให้เล่นนะครับก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับอันล่างสุดนะครับจะเป็นการแข่งขันสองคนนะครับใช้ยี่สิบเพชรในการลงทะเบียนนะครับซึ่งถ้าเราชนะเนี่ยเราก็จะได้รับหนึ่งร้อยห้าสิบ coin ทันทีเลยนะครับถือว่าเป็นการปั๊ม coin ที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับเกมอันนี้เนาะเราไม่ต้องไปแข่งกับคนหมู่มากนะครับเราแข่งกันแค่หนึ่งหนึ่งอ่ะเจอกันสองคนนะครับชนะก็ได้รับ coin หนึ่งร้อยห้าสิบ coin ไปเลยนะครับอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ coin เนี่ยก็จะมีค่าประมาณ หนึ่งจุดห้า บาทเนาะเราสามารถปั๊มเล่นได้ทั้งวันเลยเนาะถ้าเพชรเรามีเยอะนะครับซึ่งพวกเพชรพวกอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็จะได้จากการ ล็อกอินนะครับจากตรงเนี่ยพวกศูนย์ภารกิจเนี่ยเราทำภารกิจเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลแบบนี้นะครับก็จะมีเป็นภารกิจรายวันแล้วก็รายสัปดาห์นะครับให้มาไล่ทำกันเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรมของ Happy Dummy คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากหาเงินออนไลน์นะครับเข้าสู่บัญชี Truemoney Wallet แบบฟรีๆโดยไม่ต้องลงทุนเนี่ยสามารถลองดาวน์โหลดเกม Happy Dummy เนี้ยไปเล่นดูได้นะครับเป็นแอปเกมฟรีไม่มีค่าสมัครค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ